Oh yeah, bring it on now.
เนี่ยเห็นไหมซื้อดาบมาใหม่
เย้
ซื้อมาจากงานกาชาดอยู่สนามช้างอ่ะ
นี่ฟันคนเข้าไหมเนี่ย
เข้าดิ
นี่มีงานเด็ก
ยืดหยุ่นด้วย ไง
เจอจัด
จัด อ๋อใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนทิ้งอะไรทิ้งอะไรไหนไหน
ยังไงไหนไหนมานั่งคุยกันเลย
ลงเลยลงเลย ลงเลย
ไปไปไป
ไว้ไว้มา
รู้เรื่อง
ครับ
เนี่ยขยะที่คุณทิ้งอ่ะทำไมคุณทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเลย
ก็ผมทิ้งนี้ประจำอะครับ ผมไม่สนใจใครหรอกครับ
โอ้ขยะก็มีถังขยะก็มีครับ
ไม่ได้นะแบบเนี้ยไม่ได้นะ ถังขยะก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี
ผมไม่สนครับ ไม่ใช่บ้านผมว่าผมทิ้งตรงไหนก็ได้ครับ
ไม่พูดงี้ไงวะเดี๋ยวฟันเลย
เฮ้ยนะ
อ่าครับพี่
มาคุยกันหน่อยนี่นั่ง
เออ รู้ไหมว่าแต่ละปีเนี่ยขยะมันล้นโลกขนาดไหนดูสิงโตตัวนี้ที่ตายไปเนี่ยจนเขาต้องเอามาสตาร์ฟเป็นตุ๊กตา
ใช่ ใช่
ไม่รู้เลยครับ
ก็เพราะมันกินขยะเข้าไปไง
ใช่แล้วตามทะเล
เออ
ขยะมันเต็มไหมเวลาไปทะเล
เต็มครับ
เออแล้วคิดว่าสัตว์ทะเลมัน จะเป็นยังไง
มันก็กินขยะที่เราทิ้งลงไปในทะเลครับ
ใช่ เราก็รู้นี่
เออแล้วทำทำไมเนี่ยแบบเนี้ย
คือผมเป็นคนขี้เกียจครับเลยทิ้งไม่ได้ คิดไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
ไม่ได้อย่างนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วด้านความคิดของเรา
ใช่ ต้องปรับ
ได้ครับ
mindset ใหม่แล้ว
เราต้องทิ้งขยะให้เป็นที่ ทิ้งให้ถูกที่ เข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
เออ
ขอโทษครับพี่โทษครับ
ครับน้อง เนี่ย <coughs> เนี่ยพอบอกเรื่องขยะแล้วก็เอาขยะตัวนี้ไปทิ้งด้วยแล้วมองไปรอบๆสิ เห็นขยะไหม
เห็นครับ
ช่วยกันเก็บดีกว่าปะ
ไป
ไปครับ
Let's go.
ปล่อยให้มันจางหาย กับสายลม ปล่อยให้เมฆฝน หลั่งน้ำตา
ดีมากทำดีทำได้
ปล่อยให้ความ
ได้ครับดีครับ
สุดยอด
คิดถึง
ไป
ไป
ผ่านช่วงเวลา และปล่อยให้ความรู้สึก ให้ลึกและเข้าใจ เมื่อไรที่ฉันนั้นรู้สึก ให้มันมาจากข้างใน เมื่อไรที่ฉันนั้นยึดติด ความคิดฉันปล่อยวางไว้ เมื่อไรที่ฉันนั้นต้องการจนเก็บอาการเอาไม่ไหว ก็ปล่อยไปซะไม่เป็นไร ก็สุดแต่แล้วที่หัว
สวัสดีครับ จากที่ทุกคนได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ สาเหตุของขยะก็คือ คนเราทิ้งขยะไม่ถูกที่ครับผม ทำให้เกิดขยะ พอทีนี้ ทิ้งขยะไม่ถูกที่ปุ๊บ มันก็จะส่งผลต่อระบบนิเวศ ต่อชุมชน ต่อโรงเรียน ต่อที่อยู่อาศัยครับ ขยะมันส่งผลต่อระบบนิเวศก็คือ ทำให้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ในทะเลตายครับผม ทำให้น้ำเน่าเสีย อะไรต่างๆนานา เพราะว่าคนเราไม่มีจิตสำนึก ทิ้งขยะ ไม่ถูกที่ ครับผม แนวทางการแก้ปัญหานะครับ ก็คือ ทิ้งขยะให้ถูกที่ มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม แยกขยะ ขยะมูลฝอย ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ถ้าคนเรา ทำแบบนี้ได้ปุ๊บ ประเทศเราจะน่าอยู่ขึ้นครับผม สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็จะไม่ล้มตายกัน ทำให้ คนเรา อยู่กันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่มีขยะล้นโลกครับผม ก็ขอให้ทุกคน ช่วยกัน รักษาความสะอาดครับผม ขอบคุณครับ
ผ่อนหย่อนกายอ่อนไหว พักผ่อนหย่อนกายเคลื่อนไหว